สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่วัดผานิตารามนะครับ ตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับขณะนี้ ทีมงานของผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ทางนักศึกษากศนอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ เราได้มาทำโครงการเรื่องเป็นโครงการลูกเสือจิตอาสานะครับ ทำความดี เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ วันนี้เรามีพื้นที่เป้าหมายอยู่ที่วัด บ้านคำนกเป้านะครับ หรือวัดผานิตารามนะครับ ในตำบลท่าช้างนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับบรรยากาศในการทำงานบรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็ ทีมนักศึกษานะครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือทาสีกำแพงวัดนะครับ นี่นะครับเป็นทีมผู้นำ ชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้ท่านผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยหมู่ไหนครับนี่
ผู้ช่วยหมู่หกท่าช้างครับ
หมู่หกท่าช้างนะครับ ผู้ช่วยเต่านะครับ เข้มแข็งครับเข้มแข็งนะครับ อันนี้นะครับน้ำดื่มจากน้องกุ้งนะครับ น้องกุ้งนะครับ น้องกุ้งของเรานะครับ อันนี้ท่านผู้ใหญ่หมู่ไหนครับ ท่านผู้ใหญ่ ตู้หมู่ไหนครับ หมู่สองนะครับ โอ้โห นำทีมนะครับ วันนี้ นะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับทีมของผู้นำชุมชนนะครับ ของตำบลท่าช้างนะครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ ท่านแรกครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านคำสร้างชัยค่ะ ผู้ใหญ่บ้านสมพิษบรรกาทีค่ะ
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านท่าช้างนอกครับผม
อีกท่านหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยเต่าผู้ช่วยหมู่ท่าช้างใหญ่ครับ
ครับวันนี้ ขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับที่ทางกศนนะครับนำโดยท่านผอว่าที่ ร้อยตรีกิรติกุลบุตรนะครับ แล้วก็ได้นำนักศึกษานะครับ มาทำกิจกรรมเรื่องของจิตอาสานะครับ เราทำความดี เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในวันนี้ครับ ท่านใดจะพูดครับ เชิญครับ
ให้แม่ยายบ้านดีกว่าพูด
เชิญครับเชิญเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางกศนอำเภอสว่างวีระวงศ์ของเรามีโครงการ ดีๆอย่างนี้นะครับ ทราบว่าทำมาหลายพื้นที่แล้วใช่ไหมครับในอำเภอสว่างเรา
ใช่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 12 ครับ
บ้านท่าช้างนอกหมู่สองก็ไปมาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้ว เยาวชนของเราก็จะได้มีจิตสำนึก ในการทำความดีเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่ออำเภอของเรานะครับผม
ครับเชิญท่านผู้ใหญ่เป้าครับ
ยินดีนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆ อย่างนี้ ก็อยากให้มีไปเรื่อยๆ ผู้นำชุมชนทุกท่านนะคะ ก็จะให้ความร่วมมือ ในการทำความดีในครั้งนี้ แล้วก็ครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ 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 แล้วมาถึงเจ้าของพื้นที่ครับ เจ้าของพื้นที่ครับ มีความรู้สึกไงครับวันนี้ครับที่มีกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นครับ เชิญคุณท่านผู้ใหญ่ลุงครับ
ผมผู้ใหญ่รุ่งทวีคำแข็งผู้ใหญ่บ้านบ้านคำนกเป้านะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ทางกศน ได้มาร่วมกันทำบุญนะครับ เพื่อ ส่วนรวมและก็สาธารณะนะครับ คิดว่าคงอานิสงส์นี้คงส่งผลาให้ ทุกคนทุกคนทุกคนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงจะมอบมะม่วงหิมพานต์นะครับ ให้ท่าน
อ๋อเรียนเชิญท่านผอครับท่านผอรับมอบครับเดินครับเชิญครับเชิญครับท่านผอ
อย่างน้อยก็ฝากนัชพัฒน์มะม่วงหิมพานต์ด้วยนะครับ
เออ
วันนี้กินฟรีนะครับกินฟรีกินได้หมดเลย
ครับเรียนเชิญท่านผอกล่าวอะไรหน่อยครับในหน้าครับ นั่น เรียนเชิญท่านผอครับ
ครับผม ผมกับทีมงานนะครับกศนอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ก็ ร่วมกัน คิดช่วยกันนะครับว่า เราควรจะมีกิจกรรม ทำความดีเพื่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ คือการทำความดีเพื่อส่วนรวม แบบนี้นะครับ อันนี้เรา ทำครั้งที่ 12 แล้วเราท่านผู้ใหญ่ทำครั้งที่ 2 แล้วเราก็คุยกันตลอดว่า วัดไหนที่จำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องได้รับการทาสีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เชิญผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านเชิญ ชาวบ้านมาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งให้เป็นวัสดุเป็นอะไรให้นะครับ แล้วก็เป็นแรงก็มาช่วยกันนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการทำสิ่งดีงาม ร่วมกันนะครับ เพื่อชุมชนของเรานะครับ เป็นความภาคภูมิใจที่ขับผ่านไปผ่านมาเห็นสีกำแพงวัดสวยขึ้นนะครับ เราก็ภาคภูมิใจตรงนี้เราทำความดีเพื่อ ชาติศาสน์กษัตริย์นะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ